สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับและช่วงเพื่อรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับพูดถึงพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับสั่งดำเนินคดีเพื่อนร่วมรุ่น และพลเรือนนะครับที่แอบอ้างชื่อเรียกรับเงินวิ่งเต้นช่วยเหลือคดีกว่าหกล้านบาท ระบุในสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสั่งดำเนินคดีกับผู้แอบอ้างไปแล้วถึงห้าคดีเลยนะฮะ แล้วเรื่องนี้นะครับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเดินทางไปสอบปากคำ เพื่อนร่วมรุ่นคนนี้ด้วยตนเองเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับหลังจากที่ผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยเข้ามอบตัวในคดีที่ถูกกล่าวหา ร่วมกับพวกเป็นพลเรือนอีกสี่คนในแอบอ้างว่ามีความสนิทสนมใกล้ชิด กับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ไปเรียกเงินหกล้านบาท อ้างว่าจะช่วยเหลือคดีและก็ช่วยให้ได้ประกันตัว เป็นผู้ต้องหาชาวอังกฤษนะครับในคดีปลอมหนังสือเดินทางและก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่ควบคุมตัวรอผลักดันส่งกลับ อยู่ภายในสถานกักกันคนต่างด้าวสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็ยอมรับว่าผู้ก่อเหตุคนนี้นะครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่น นักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบเจ็ด ซึ่งจากการสืบสวนนะฮะก็เชื่อได้ว่ามีพฤติกรรมในลักษณะนี้อีกหลายครั้งด้วยนะครับ